ถ้าพูดถึงคำว่าโกงในวงการกีฬา คนส่วนใหญ่อาจจะนึกถึงการใช้ยาโดป การล้มบอล หรือการเล่นตุกติกในสนาม แต่ถ้าเป็นในโลกของฟอร์มูล่าวันหรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่า F1 คำว่าโกงมันซับซ้อนและแยบยลกว่านั้นเยอะ เพราะที่นี่คือสนามแข่งที่มีแต่ละทีมลงทุนเป็นพันล้านบาท เพื่อให้รถเร็วขึ้นแค่เสี้ยววินาที ไม่ใช่แค่การทำผิดกฎแบบตรงๆ แต่คือการตีความกฎให้บิดเบี้ยว แล้วทำให้เหมือนว่าไม่ผิดในสายตากรรมการ ลองนึกภาพดูนะครับ ทีมแข่งหนึ่งลงทุนทั้งปี ทีมวิศวกรทำงานหนักวันละ สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไป ทดสอบอะไหล่นับพันชิ้น เพื่อให้ได้ชิ้นส่วนที่เบาขึ้นเพียง สิบ กรัม หรือลดแรงเสียดทานได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วในสนามแข่งจริง วินาทีเดียวอาจแปลว่าจากอันดับ ห้า กลายเป็นโพเดียม ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ที่บางทีมจะเริ่มมองหาช่องโหว่ในกฎ เพื่อให้ตัวเองได้เปรียบ เพราะถ้ารอให้กรรมการอนุมัติทุกอย่าง ทีมก็อาจไม่ทันคู่แข่ง วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านย้อนไปดูเรื่องราวเทคนิคการโกงแบบแนบเนียน ที่แม้แต่แฟนพันธุ์แท้ F1 หลายคนยังไม่รู้ หรือถ้ารู้ก็อาจจะไม่รู้ว่ามันล้ำและแนบเนียนขนาดนี้ และแต่ละกรณีล้วนมีผลกับการแข่งขัน รวมถึงประวัติศาสตร์วงการมอเตอร์สปอร์ตโดยตรง เริ่มต้นกันที่เคสในตำนานครับ กับหนึ่งในสูตรโกงที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ F1 นั่นคือเครื่องยนต์แบบ สอง โหมด หรือ Two Mode Engine ที่ทีม Ferrari ถูกกล่าวหาว่าใช้ในช่วงปี สองพันสิบแปด จนถึง สองพันสิบเก้า เรื่องมันเริ่มจากความเร็วผิดปกติบนทางตรงของทีม Ferrari โดยเฉพาะในรถของเซบาสเตียน เวทเทล กับชาร์ล เลอแคร์ ที่จู่ๆนะครับก็เร่งความเร็วในช่วง qualify ได้แรงเวอร์จนทีมอื่นเริ่มสงสัย ไม่ใช่แค่แรงเฉยๆนะครับ แต่แรงแบบที่ว่าเร็วกว่าใครในสนามแบบชัดเจน ทั้งที่ในหลายสนามรถของพวกเขายังดูไม่นิ่งและควบคุมง่ายเหมือนทีมอื่นเลยครับ เอฟ ไอ เอ นะครับหรือสมาพันธ์รถยนต์นานาชาติ เริ่มสืบและออกมาตรวจสอบอย่างจริงจังในช่วงปี สองพันสิบเก้า แต่สุดท้ายนะครับกลับไม่มีบทลงโทษชัดเจนใดๆออกมา นั่นเพราะ Ferrari และ เอฟ ไอ เอ ทำข้อตกลงลับ หรือที่เรียกว่า Secret Settlement ซึ่งไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ลี้ลับอยู่ครับ แต่สิ่งที่ตามมานั่นก็คือ หลังจากนั้นปีเดียว Ferrari ก็กลับมาใช้อย่างเห็นได้ชัด ในปี สองพันยี่สิบ แทบจะหล่นมาจากหัวตารางเลยก็ว่าได้ แฟนๆถึงกับเรียกมันว่าเครื่องบินที่โดนตัดปีก เพราะพลังของเครื่องยนต์มันลดลงอย่างผิดหูผิดตาครับ และถ้าพูดถึงทีมอื่นบ้างล่ะ ไม่มีใครพูดถึงการซ่อนระบบช่วยได้ดีไปกว่าเบเนตอง ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ซึ่งในตอนนั้นมีนักแข่งอย่างไมเคิลชูมาเกอร์นั่งอยู่หลังพวงมาลัย เบเนตองนะครับถูกกล่าวหาว่าใส่ระบบที่คล้ายกับ traction control ลงมาในรถ ซึ่งเป็นระบบช่วยควบคุมแรงบิดไม่ให้ล้อหมุนฟรีตอนออกตัวหรือเร่งในโค้ง ทั้งที่มันถูกแบนไปแล้วนะครับ ระบบนี้นะครับไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ต้องดูจากซอฟต์แวร์เท่านั้น เอฟ ไอ เอ นะครับเข้าไปตรวจสอบโค้ดในกล่องควบคุมอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี ซี ยู และพบว่าโค้ดมันซับซ้อนมาก มีบางส่วนที่ถูกซ่อนอยู่ และจะทำงานก็ต่อเมื่อกดชุดคำสั่งพิเศษ ซึ่งทีมก็อ้างว่าก็จริงแต่มันไม่ได้ถูกใช้ระหว่างการแข่งขัน ผลคือไม่มีบทลงโทษอะไรเกิดขึ้น แล้วคุณเชื่อไหมครับว่าชูมัเกอร์ชนะการแข่งขันติดต่อกันหลายสนามในปีนั้น และจบปีด้วยแชมป์โลกสมัยแรก อีกกรณีที่แสบไม่แพ้กันนะครับ และเนียนที่สุดในสายตาของผม คือเรื่องของทีม Brawn จี พี ในปี สองพันเก้า กับเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Double Diffuser สำหรับคนที่ไม่ถนัดเรื่องเทคนิคมากนะครับ ผมจะอธิบายง่ายๆแบบนี้ครับ Diffuser นะครับ คือส่วนใต้ท้องรถด้านท้าย มันเป็นตัวช่วยจัดอากาศให้ไหลเร็วขึ้นใต้ท้องรถ สร้าง downforce โดยไม่เพิ่มแรงต้านลม ซึ่งปกตินะครับจะมีเพียงช่องเดียว แต่ Brawn จี พี นะครับ เจาะเพิ่มอีกหนึ่งช่อง ทำให้ลมไหลผ่านสองทาง แล้วก็มีแรงกดเพิ่มขึ้นแบบฟรีๆ ตอนนั้นนะครับ หลายทีมโวยวายว่ามันผิดเจตนารมณ์ของกฎ แต่ทีมโบนตีความว่าในเมื่อกฎไม่ได้ห้ามตรงๆ เราก็สามารถทำได้ เอฟ ไอ เอ ก็เลยว่าไม่ผิด แล้วโบนก็ใช้ช่องโหว่นี้โกยแต้มจนเจสันบัตตันคว้าแชมป์โลกไปเลยครับ นี่แหละครับนิยามของคำว่าโกงแบบเนียนๆอย่างแท้จริง ไม่ผิดตามตัวอักษรของกฎ แต่ผิดในทางจริยธรรม หรือที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า Gray Area หรือโซนสีเทาระหว่างถูกกับผิด ยังมีอีกนะครับที่อยากจะเล่า หนึ่งในนั้นคือกรณีของเรโนในปี สองพันแปด กับเหตุการณ์ที่เรียกว่า Crash Gate ซึ่งไม่ใช่การโกงทางเทคนิค แต่คือการเซตให้คนชน โดยทีมบอกนักแข่งสำรองเนลสันปีเก้จูเนียร์ให้ชนกำแพงในจังหวะที่เหมาะสม เพื่อให้รถ safety car ออกมา แล้วนักแข่งหลักอย่างเฟอร์นันโด อลอนโซ ที่เข้า pit ก่อนหน้านั้น ก็ได้เปรียบและคว้าแชมป์ในสนามนั้นไปแบบเซอร์ไพรส์ ฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่า โอ้โห อะไรจะวางแผนกันขนาดนั้น แต่พอเวลาผ่านไป ปีเก้ออกมาแฉเองหมดเลย และ เอฟ ไอ เอ ก็ยืนยันว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง ทีมโดนลงโทษ ผู้บริหารโดนแบน แต่แชมป์ก็ยังอยู่ที่อลอนโซเหมือนเดิมครับ ย้อนกลับมามองในมุมที่ลึกกว่านั้นนะครับ มันแสดงให้เห็นว่าวงการ F1 ไม่ใช่แค่เรื่องของรถเร็ว หรือคนขับเก่ง แต่เป็นเรื่องสงครามทางสมอง วิศวกรรม กลยุทธ์ และการอ่านเกมที่เหนือชั้น ใครที่ตีความกฎได้ฉลาดกว่า หรือกล้าเสี่ยงกว่า ก็มักจะได้เปรียบ แม้บางครั้งนะครับ มันจะเสี่ยงต่อชื่อเสียงและภาพลักษณ์ก็ตาม และใช่ครับ บางเคสก็ถูกจับได้ บางเคสก็กลายเป็นตำนานที่ถูกฝังไว้อย่างเงียบๆในบันทึกประวัติศาสตร์ ไม่มีแถลงการณ์ไม่มีบทลงโทษ ไม่มีใครพูดถึง แต่ผลการแข่งขันมันก็ยังคงอยู่ตรงนั้นครับ สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับผมการโกงแบบเนียนๆไม่ใช่แค่เรื่องของความเล่ห์เหลี่ยม แต่มันคือภาพสะท้อนว่า F1 เป็นกีฬาที่ละเอียดอ่อนแค่ไหน เป็นสนามประลองไอเดียและช่องว่างในกฎ มากพอๆกับเป็นสนามประลองของความเร็ว แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าอะไรคือเส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่างคำว่านวัตกรรมกับคำว่าโกง เพราะในบางครั้งนะครับ สิ่งที่คนหนึ่งเรียกว่าฉลาด อีกคนอาจจะมองว่าเจ้าเล่ห์ คุณกำลังอยู่กับ Cassybank Channel ที่ที่รถทุกคันไม่ใช่แค่เหล็กกับล้อ แต่คือเรื่องราว วิศวกรรม และแรงบันดาลใจ ขอบคุณที่ติดเครื่องฟังจนถึงโค้งสุดท้ายครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง Cassybank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ